โอ้โหเค
แล้วเหลือกี่ลูกอะคิม
ไม่เข้ามาทีละคนไม่ใช่เหรอ
คิมเหลือกล่องค่ะ
เธอเปิดเองเลยดี
บอสดีครับ
ให้หมดเดี๋ยวไม่มีปัญหา
ฮัลโหล
เกียดมา
ใครเรียกกูวะ
หัว
มันไปไหนละเอ้าอ๋อตกใจทำอะไรเนี่ยโทนี่
คิดเยอะ
หายาบอส
โอ้ยมึงเอารวยไปไหนเนี่ย
ไม่ได้รวยอะติดลบ
คนมันรวยหรือว่าควยมันรน
ไม่ใช่ไม่มีแต่ให้เธอ
แล้วส่งอะไรมา
ไ
ไอไลน์แมนเหรอ
ใช่
ส่งเราเหรอบอส
เด็กก็ดิ
เด็กผ่านไลน์แมนเลยเหรอ
เออ
เออไอ้บางมันอยู่คนเดียวไงเมียมันออกไปทำงานด้วย
เอาแล้วเหรอ
เออ
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
แม่งโคตรร้ายเลยว่ะ
ไม่ส่งมาให้ผมด้วยอ่ะ
เลวดิอ้าวเป็นวินติดสัตว์มาอีกตัวละเรียบร้อย เด็ดโจ
เรียกห้องผมอะไรวะ
อะไรนะบัง
อ๋อนึกออกแล้วตอนแรกจำเรียกห้องไม่ได้
เน่น่ นี่จำเลขห้องไม่ได้ จำได้แต่เลขห้องเธอครับเปล่า
โอ้โห
ขอบคุณแมวนะครับขอบคุณแมวด้วยขอบคุณครับ ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณไข่จากน้องจอนนี่เดอร์ แล้วก็มาอีกมาหมุน ขอบคุณมากครับน้องชาย
เฮ้ยคืนนี้คืนนี้รอฟังอะไรมันๆเว้ย
ฮะ
คืนนี้คืนนี้
ใช่หรอ
เออ
มันมันนี่สำหรับแก๊งเรา
เออ
ใช่หรอ
มีคนไทยบาปคนจะไทยบาป
ใช่หรอ
ใช่
ทำไมมีเรื่องอะไรอ่ะ
เราติดตาม
เราติดตามเหรอ โอเค
ผมเหรอผมแน่เลย
ไม่ใช่เอาจะล็อกตัวทำไมพี่มึง
ผมแน่เลย
พรอ่ะหัวแถวเห็นไหมนะ
ชัวร์
เอาเราพอเรา
พอหมดแล้วเขาให้มาเปิดของเขา ไป
พอแล้วเหรอ
อะไรบอกแล้ว
มาเลยพี่ควีนแทนผมเนี่ย ไปเลยพี่คนแรกเลย
ส่งมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดว่ะฮะ
ไม่มันจะไปนอนไอ้เหี้ยนี่รู้มาก
ยอด
ไม่ไหวแล้วครับบอล
นี่กองหน้าทีมชาติแอค
มา
กองหน้าทีมชาติเหรอ
ตรงนี้พี่เองน้องชาย
เฮ้
ไม้หน้าสามตีขาไม่ให้เตะบอล
มันเข้ามาได้ยังไง
ไม่เข้าไม่ได้เข้า
รู้ว่าที่เขาไม่ให้ลงเป็นตัวจริงว่าอะไรติดหญิง
มัวมัวมัวติด
หญิงติดหรือเปล่าอ้าว
เดี๋ยวนะติดจริงติดจริงแล้วมันโดน drop เป็นตัวสำรอง
โอ้ย
ว้าว
มัวมัวพี่บังมัวแล้ว
ตำรวจโคตรเยอะเลยเฮียอันเนี้ย ตำรวจเยอะไอ้เหี้ย
ดีแล้วนี่น้อง
เออแต่โหดเลยดิเหนื่อยดิช่วงนี้ กลับมาเหนื่อยอีกแล้วดิ ถ้าบางออกมาบางยังดึงตำรวจได้สี่ห้าคันเนี่ย
เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดปัง
ดึงตำรวจไปเนี่ย ไปดึงตำรวจให้ผมสักสี่ห้าคันได้ปะ
ได้ได้ได้
ไม่บางคงแย่
น่าเบื่อว่ะที่ตำรวจเล่นได้ปะ
ฮะ อะไรนะ อะไรอะไรนะเฮีย
ครับ
ไม่มีแต่ทำเบื่อเปิดกระชากระทืบตำรวจแล้วเปิดตำรวจอะไร
ตำรวจออกค่ะยังไม่พออีกเหรอ
ตำรวจเพิ่งมาเดี๋ยวก่อนดิให้เขาก่อนดิ
อ่ะรับน้องไง
จะเห็นห่วงคิดดูแล้ว
เดี๋ยวให้ปังไปแจกกระแจกกระชาคนละสิบลูก
เฮียเฟียวว่ะ
ให้แม่งห่อ
ผมลองจกปูนก่อนดีกว่า
ยิงก่อนเลย ยิงยิงยิงแล้วแทง
อืม รอด้วยกระชา
อืมน้องชายของผม ผมเก่งจัด ผมบอกแล้วตั้งตอนนั้นผมเลิกแทงอ่ะเงินสองหมื่นอ่ะก็เก็บไว้ มับเสียกจกได้ ชูนิ้วเราเห็นนะแอบเห็น
เปล่าครับจะเช็คว่าเอาปืนออกไหมยัง
ป้าย หลังเปิดเลย น้อยก็บอกแล้วถ้าไม่เหินเล่นยากครับตำรวจ โอ้โหแค่ปูนถุงเดียวจริงปะเนี่ย ใจเย็นครับคุณตำรวจ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เข้าใจไหมครับอย่าอย่าชวนไปเลยครับ
ครับผม
งงอีกแล้วนะไอ้ดอม
ครับผมต่อเลยครับต่อเลยครับขอโทษครับ
ความรัก โอ้หนึ่งถุง โคตรอยากรู้เลย ว่าต้องหนีขนาดนี้จริงเหรอวะ โอ้หนึ่งถุงนะเว้ย ปูนนะเว้ย จี ที บี ขาวตัวร้ายอะ ก็อย่างเงี้ยแหละ เพื่อนมันกลาง แล้วบุหรี่ฟ้าถึงบอกเลิกผมเลิกละ เลิกที่จะเลิกหมดละ เลิกเลิกที่จะเลิกสูบบุหรี่ไง กลับมาสูบเหมือนเดิม ขยันแบบนี้ไม่รวยตายเลยเหรอครับเนี่ย
รอ <laughs> เงินหมดนะคะซื้อรถ
โอ้โห ทำไมถึงเลือก จี บี สองครับ
น้ำเพิ่งว่าทรงมันสวยดีค่ะสวยกว่าหนึ่ง
อ๋อ เรียกอะไรครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าค่ะสามร้อยห้าสิบครับ
ครับ
ขอบคุณฮะ งั้นน้ำผึ้งเคสต่อไปไหมคะ หรือว่ายังไงอ่ะ โอเคค่ะ
เป็นชายชาญชาตินักรบ แม้นประสบร้อยปัญหาไม่เคยหนี ไม่เคยเกรงสิ่งใดแม้นชีพวายชีวี นอกจากสีพันภรยาที่รักเอ่ย
พี่เห็นมันซ่อมไหมอ่ะน้ำผึ้งเห็นมันยังไม่ซ่อมอะ
ครับ
อยู่ไหน
เอ่อเหมือนจะยังไม่ซ่อมครับ อยู่อยู่บนเอ่อบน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 สะพานสะพาน
เดี๋ยวแวะเข้าบ้านมาป่ะเนี่ย
ได้เดี๋ยวแวะเข้าไป
เออเดี๋ยวมาเอายานะ
เหมือนจะไม่ซ่อมอีกแล้วป่ะครับ
น่าจะบักค่ะแป๊บนึงนะคะ
จีบช่างโน ช่างคนนี้จีบไม่ได้ พี่พลทักหลังบ้านได้ครับทักมาในเฟซหรือเพจอะจอน
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่เป็นใช่แล้วนะเอาเลยเต็มที่พวกเจ้าชู้ ขอโทษ